สวัสดีครับวันนี้เจมส์ห้าร้อย City Camp มาพร้อมกับ Hunter Plant เหมือนเดิม วันนี้นี่จะมาบุกบ้านนี่เขาเรียกว่า admin ของเพจเลย
คือมันมอนสเตล่าโอบิกัวไทยมึงครับ
อ่า
skeleto เพราะว่ากระดูก
ที่มันที่
เป็นโครงกระดูกแล้วก็
อ่าที่มันเหมือนโครงกระดูกใช่ไหมครับนี่
ใช่คือ มันเป็นไม่รู้ใช่
อันนี้ชื่อพันธุ์อะไรครับ
มีฟิโลเดนดอนแพทิเซียครับ
นี่นะครับแพตตี้
ตีตุ๊กแกอะไรเงี้ยลาฟิโดฟอร่า
อ่า
คือใบมันจะเหมือน
มันไม่ใช่อีพิกด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่อีพีครับเป็นคือใบมันจะเหมือนเปลวไฟหน่อยไหม
อ่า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 
จะเหมือนมันจะเหมือนโลโก้ฮาร์เลย์อะที่มันเป็นไฟ
อ่าอ่าอ่านี่อันดับหนึ่ง
เออ ใช่
ตอนนี้ต้นนี้เพิ่งมาเลยไหมเนี่ย
เออ กำลังเห่อใช่กำลังเห่อ
เพิ่งมานะครับเป็นม้าลาย ม้าลายด่างนะครับและเนี้ยอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือมะละกอเลื้อย
อ่า
เวเนตัม
นี่นะครับ เป็นสายบอลของพี่ดีมเขานะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวพี่ดีมเขาตัดทิ้งนะครับ เพจโคโลเคเซียหรือเพจอะไรอีกหลายๆต่างๆมากมายนะครับก็คือเป็นคนชอบต้นไม้คนหนึ่งรักต้นไม้คนหนึ่งบ้าต้นไม้คนหนึ่งแล้วก็มันก็จะมีพืชพันธุ์ของต้นไม้เนี่ยหลากหลายเลยเดี๋ยววันนี้ไปดูกันและที่สำคัญที่สุดของที่สุดของที่สุดก็คือน้องมันยังเรียนอยู่มันยัง เป็นนักศึกษาปีสามแต่แบบ เป็น admin มีความชื่นชอบต้นไม้ต้นไม้ของมันแต่ละต้นนี่คืออย่างแรต้นละแสนต้นละล้านก็ยังมีวันนี้ไปดูกันนะครับว่าที่มันอยู่เนี่ยหน้าตามจะเป็นแบบไหนไป
เวลามันรก
นี่อาณาจักรต้นไม้ของพี่ดีมนะครับครับ พี่ดีมปลูกต้นไม้อะไรบ้างครับมีพืชพันธุ์ไหนบ้างที่เลี้ยงมาเนี่ย
ก็ เลี้ยงน่าจะเกือบทุกประเภทนะครับแต่ส่วนใหญ่เมื่อก่อนเน้นพวกสัตว์
อันนี้คือเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่คือกี่ปีครับ
มันปีที่แล้วครับ
คือนี่คือเพิ่งเริ่มปีที่แล้วนี่เยอะขนาดนี้เลยเหรอนะ
ไม่ไม่ไม่ เลี้ยงมานานมากแล้วแต่ว่ามันเหลือเท่านี้
อ่าคือก่อนหน้านี้มันจะเยอะกว่านี้
ใช่
แล้วมันขายดีไหมพวกนี้
ก็ขายดีครับมันแล้วแต่กลุ่มลูกค้า
แล้วตอนนี้มันยังขายได้อยู่ไหม
ได้เรื่อยๆครับ
เหรออ่า
เพราะว่ากระบองพวกนี้มันขายได้เรื่อย
นี่นะครับมันก็จะมีเอกลักษณ์ของมัน พี่เจมส์อย่างชอบเลยต้นเนี้ย
พัดลมอย่างเดียว
<laughs> มา เขาเรียกว่าอะไรอะไรแลนๆนะ
ซักคูเลนต์พวกไม้อวบน้ำครับ
อ่าไซกุเลนไม้อวดน้ำมามันก็จะเป็นประมาณนี้
มันก็จะเป็นเรียกรวมๆ
แล้วก็เลี้ยงปลาอยู่ในนี้ อันนี้คือตู้อบ
เมื่อก่อนเลี้ยงปลาแต่ว่าเอามาดัดแปลงเป็นตู้อบอย่างนี้
อ่านี่นะครับ
ก็เลย พลิกแพลงเอา
ช่วยอธิบายความตู้อบทำไมต้องอบไม้มันอบไม้เพื่ออะไรครับพี่ดิม
ก็คือถ้าเราผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำผมว่าทำไม้ไม้มันฟื้นตัวเร็วกว่า
คือถ้าเราไม่อบเนี่ย ใบมันจะร่วงอะไรเงี้ยหรอ
เหมือนเหมือนเหมือนแบบว่า มันจะฟื้นตัวไวกว่าเหมือนใบมันจะไม่เฉาไปอะไรเงี้ย
อ่าคือถ้าไม่อบเนี่ยบางครั้งใบมันอาจจะเฉาลงไป
แล้วก็แบบว่าอาจจะฟื้นตัวช้าหน่อย
หมายถึงพวกรากพวกการยืนต้นอะไรของมันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ประมาณ
พออบแล้วมันจะ ดีกว่าพูดง่ายเราก็ไม่รู้มันดีกว่าเยอะมากน้อยแค่ไหน
ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าบางบางสายพันธุ์ไม่จำเป็นต้องอบก็ได้
บางสายพันธุ์ก็คือพวก
ใช่ ก็
ต้นไม้บางอย่าง
ใช่ใช่
อ่าโอเคครับ นี่นะครับ อันนี้คือแบบโรงเล็กๆของแกอ่ะเนี่ยคือมีใหญ่กว่านี้ไหมปกติมีที่ ปลูกเยอะกว่านี้ไหม
อ๋อ มีอยู่ที่หนึ่งครับ
อีกที่หนึ่ง
ใช่แต่ว่านั้นรกเป็นต้นที่เก่าๆครับต้นไม้เดิมๆทิ้งไว้
เดิมๆของดีมคือปลูกต้นอะไรเดิม
ก็พวกบอนนะครับบอนผมปลูกไว้ก่อนมันฮิตแล้วไงช่วงนี้กระแสมาก็เลยแบบ
ๆแล้วตอนนั้นทำไมถึงคิดถึง คิดปลูกบอนซึ่งคนมันก็ไม่ได้คิดว่าแบบบอนคืออะไรอะไรเงี้ย
อ๋อไม่หรอกคือ ผมเลี้ยงพวกนี้ครับเมื่อก่อนผม
อ่าอ่า
เล่นพวกนี้เป็นเมนหลักเลย
อ่าแล้วบอนมันมาได้ไง
เออแล้วแบบ แล้วแบบพี่ที่รู้จักอะไรเงี้ยเขาก็มีพวกนี้ด้วยแล้วเลี้ยงบอนด้วยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เราก็เลยแบบเออเอาไปลองเลี้ยงดูอะไรอย่างนี้
อ่าอ่า
เขาก็เลยแบบว่าผมก็เลยเออมาลองเลี้ยงดูก็ปลูกทิ้งไว้เป็นไม้จัดสวนริม
อ่าอ่าอ่าริมริม
เออแล้วก็ มาแยกขายมันสวยดีแต่เมื่อก่อนก็ขายไม่แพงครับหลักร้อยนี่เอง
อ่าอ่าอ่า
ใช่ตอนนี้ก็มาฮิตก็เลยแบบว่า มาแนวบอนเต็มตัวอันนี้ก็ปล่อยไว้ ก็เลี้ยงเป็นสวยๆเอาครับ
แล้วจริงๆแบบส่วนตัวของพี่ดีมเลยพี่ดีมชอบไม้อะไร
ชอบอันนี้สุดครับ
ชอบอันนี้สุดเพราะว่ามัน
ใช่ ไม่รู้ผมชอบมันมีเสน่ห์ผมชอบไม้หนามด้วย
หมายถึงพวกรูปทรงอะไรอย่างนี้มันเหรออ่า
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ลูกเล่นเยอะครับแบบว่า แต่ละแหล่งมันจะไม่เหมือนหนามมันจะไม่เหมือนกัน
แล้วมันตายยากไหม
ตายไม่ยากครับตายเอ้ยบางสายพันธุ์ก็ตายง่ายบางสายพันธุ์ก็อึดอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่
คืออ่าบางสายพันธุ์ก็ตายง่ายบางสายพันธุ์ก็อึด
คือ มันแพงในตัวครับบางบางบางสายพันธุ์มันแพงในตัวไม่ได้คนปั่นกันอะไรเงี้ย
อ่าแพงในตัวคือไงอะมันแบบ
ใช่ คือมันมันมีค่า
ไม้หายาก
ใช่มันหายากมันมีค่าในตัวอะไรเงี้ยครับ
อ่าแล้วพวกไม้เลี้ยงเลี้ยงยากมันก็จะแพงไปด้วยปะเกี่ยวไหม
พวกนี้เลี้ยงไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่มันอยู่ที่ว่าหายากหาง่ายอะไรเงี้ย
อ่าเพราะบางครั้งมันแบบจากต่างประเทศอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วไอ้พวกนี้มันเหมือนมันจะโตช้ากว่าใช่ปะ
ใช่ ใช่ โตค่อนข้างช้ากว่าด้วยครับมันเลยแบบว่า
อ่า
มีราคาหน่อย
ไม่เหมือนพวกบอนนะพวกบอนมันก็จะแตกเร็วนะความรู้สึกพี่อ่ะ
บางตัวนะ ใช่ใช่ใช่
เออ แล้วก็มีเนี่ยสายพวกไม้ใบ
แต่ช่วงนี้ ใช่ไม้ใบก็มี
พออันนี้เสร็จแล้วมาไม้ใบหรือว่าไม้ใบก่อนแล้วค่อยมาอันนี้หรือว่ามาพร้อมๆกัน
คือ เมื่อก่อนเมื่อก่อนอ่ะเลี้ยงคู่กันครับควบคู่กันเลยเมื่อก่อนไม้ใบมันไม่แพงผมก็ซื้อติดไว้แบบว่า เหมือนซื้อ connection นะครับรู้จักพี่คนนี้แกเลี้ยงไม้ใบอะไรเงี้ย
ครับ
เออซื้อไว้เพื่อ คุยกับแกสร้าง connection อะไรอย่างเงี้ยเออเมื่อก่อนก็เลี้ยงไว้ครับ
อ่าอ่า
เมื่อก่อนหลักพันผมก็เลยซื้อติดไว้ตอนนี้มันราคามันผันผวนก็เลยแบบว่าเอา
ไม้ใบไม้ใบมันก็ขึ้นเหรอ
ใช่ครับขึ้นใช่ใช่
ช่วงช่วงหนึ่งใช่ป่ะ แล้วช่วงนี้มันลงยัง
ช่วงนี้ก็นิ่งๆแล้วครับกลับมาไม่แพงไม่ถูกเป็นราคาที่ซื้อขายกันปัจจุบันไม่ใช่ราคาปั่นละ
อ่า โอ อ่า
ใช่
แล้วถ้าถามดีมตอนเนี้ย ถ้าสมมติว่ามีคนอยากจะหน้าใหม่อีกเหมือนเดิม แบบเพิ่งจะเข้ามาเลย
ต้อง
ตอนเนี้ยยังควรเล่นอยู่ไหมพวกต้นไม้ต่าง
คือ ต้องถามว่าเข้ามาเพราะว่า มาเอาแบบว่ามาหารายได้จากต้นไม้หรือว่ามาเลี้ยงเพราะใจชอบมันต้องถามคนเลี้ยงอ่ะ
ๆอ่ะสมมุติว่าสองอย่างเลย ผมก็ชอบต้นไม้นะแล้วผมก็
เออ ถ้าสองอย่างคือจริงๆก็
ผมก็อยากขายได้ด้วยอย่างเงี้ย
ก็ซื้อมาเลี้ยงได้ครับแต่ว่าต้องยอมรับหน่อยว่าต้องแบบต้องทำใจหน่อยว่าแบบว่าตอนนี้ตลาดมันไม่บูมเหมือนเมื่อก่อนอย่างนี้ไม่ได้เหมือนเหมือนช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
มันก็จะแบบว่านิ่งๆหน่อยแต่คุณก็ขายได้เรื่อยๆนะถ้าถ้าคุณมีของสวยอะไรเงี้ยราคาดีอะไรเงี้ย
ก็คือต้องเลือกตัวเลือกของเลือก
ใช่ ใช่มัน ถึงมันจะถูกลงมากแต่ว่าเราทำของให้มันสวยแล้วก็สัมผัสกับราคาเนี้ยมันก็ขายได้เรื่อย
อ่านี่นะครับจากที่พี่ดีมนี่เลี้ยงมาประมาณเจ็ดสิบกว่าปีได้นะครับแต่ต้นไม้ <laughs> แล้วจริงๆพี่ดีมเริ่มมาประมาณกี่ปีแบบตั้งแต่แบบเลี้ยงต้นไม้เลยที่คิดว่าเฮ้ยเออเรามาเลี้ยงต้นไม้ขายหรือเลี้ยงต้นไม้ชอบอะไรเงี้ย
ๆอ๋อเมื่อก่อนเลี้ยงชอบเฉยๆครับเลี้ยงพวกนั้นแหละอากาเว่อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
คือเลี้ยงตอนตั้งแต่มมสี่มั้งครับพี่
มสี่
ใช่ตอนนี้อยู่ประมาณปีตอนนี้ปีสามแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เพิ่งมาจริงจังเมื่อสองปีนี้เองครับ
อ่า
แบบว่าเราคือผมไม่ได้ขายเพื่อเป็นอาชีพนะครับผมซื้อผมขายต้นไม้เพื่อไปซื้อต้นไม้ที่ชอบอีกทีนึง
อ่า
ใช่
อ่าอันเนี้ยไม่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 แบบขายจ๋าอันนี้มีความชอบชอบมากกว่าขาย
ไม่ไม่ได้ขายจ๋าใช่ ใช่ครับ
แต่ขายได้ก็ดีนะอะไรอย่างงี้
ขายได้ก็ดีเพราะว่าเราจะได้ซื้ออย่างอื่นด้วย
<laughs> อ่าอ่าซื้อที่เราชอบใช่ป่ะครับ
ใช่ใช่
อ่ะในโรงเรือนเนี้ยพี่ดีมชอบต้นไหนมากที่สุดแบบจัดลำดับห้าต้นเอามา
ถ้าตัวผมชอบ
นี่นะครับมันจะพาไปไหนนะครับ
มันจะโดนระวังโดนหัว
อันนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คือผมชอบตัวนี้มันเป็นอาจจะเป็นต้นไม้สีเขียวธรรมดานี่แหละแต่ว่า
นี่ มันชื่อพันธุ์อะไรยังไงครับสมมติไม่คนไม่มีความรู้เลยเผื่อแบบ
นี่คือมันมอนสเตล่าโอบิกัวไคมึนครับ
อ่ามอนเซล่าอูบิกัว
ใช่
แล้วต่อด้วยอะไรนะ
มันเป็นโอบิกัวชื่อว่าจากแหล่งชื่อคาเนลอสครับ
อ่า
เป็นสักที่หนึ่งในเอกวาดอร์
อันนี้ระดับหนึ่งหรือระดับห้าอันดับห้า
อันดับอันดับห้านี่
อันนี้มาอันดับห้านะครับอันนี้สิ่งที่พี่ดีมชอบอันดับห้านะครับมอนสเตล่าโอบิกัว
คือผมไม่ค่อยชอบต้นไม้ด่างเท่าไหร่ผมชอบต้นไม้เขียว
อ๋อเหรอ <laughs> นึกว่าแบบแบบไม่ด่างไม่ปลูกอะไรอย่างนี้
ใช่ อ๋อไม่ไม่ไม่ครับ
ปลูกไม้เขียวเนี่ยตัวชอบเลยใช่ไหมครับ
ไม้เขียวคือบางทีต้นไม้เขียวบางทีมันแพงในตัวครับ
อ่าอ่าอ่าแต่บางครั้งไม้ด่างมันจะมีการแบบปั่นมีความหายากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ก็แล้วแต่ตัวครับ
อ่าตัวที่สี่ครับตัวที่สี่ของโรงเรือนนี้สิ่งที่ชอบเฮ้ยลุ้นว่ะตัวที่หนึ่งมันจะเป็นอะไร นี่ตัวที่สี่
ตัวสี่เป็นตัวนี้ครับ
มีความคล้ายอันนั้นเมื่อกี้นะเนี่ย
คล้ายๆครับตัวนี้จะเป็นมอนเซล่าเอสควาเลโต
อ่า
เอสควาเลโตแปลว่ากระดูก
ที่มันที่
เป็นโครงกระดูกแปลว่าโครง
อ่าที่มันเหมือนโครงกระดูกใช่ไหมครับนี่
ใช่คือ มันเป็นไม่รู้ผมชอบพวกภูฉลุด้วยแล้วก็ ต้นไม้ทรงใหญ่ๆอะไรเงี้ยนี่ยังเล็กอยู่ยังไม่โต
อ่าทรง นี่คือเล็กอยู่อ่ะเนี่ย
ใช่
คือพอใหญ่จริงๆคือแบบเหมือนโครงกระดูกคนเลยปะเนี่ย
เออมันจะใหญ่กว่านี้ประมาณเท่าหนึ่ง
นี่ก็โครงกระดูกคนเลยเนี่ยนี่ความใหญ่สันหลังโครงกระดูกแล้วเนี่ย อันนี้เลี้ยงมานานเนี่ยครับถ้ากว่าจะโตอย่างนี้
ก็เลี้ยงจากเท่านี้มาประมาณสามเดือนเองครับ
สามเดือนมาอย่างนี้แล้วเหรอเนี่ย
ใช่
เฮ้ย โอ้ยได้ว่ะได้ว่ะ มาต้นต่อไปต้นที่สามนะครับ number สามของพี่ดีมนะครับ เอ้พี่ดีมบอกกูไม่ได้เตรียมใจมาด้วย
สามน่าจะต้นนี้
เฮ้ย
มันจะเล็กๆหน่อยนะ
นี่
คือมัน
เฮ้ยต้นสามนี่ถึงก็ไปแอบเลยเหรอวะ
คือมัน
นี่นะครับต้นสาม
เป็นตระกูลตระกูลพวก ตีลูกแกอะไรเงี้ยลาฟิโดฟอร่า
อ่า
คือใบมันจะเหมือน
มันไม่ใช่อีพิกด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่อีผีครับเป็นคือใบมันจะเหมือนเปลวไฟหน่อยไหม
อ่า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 
จะเหมือนมันจะเหมือนโลโก้ฮาร์เลย์อะที่มันเป็นไฟ
อ่าอ่าอ่า
เออผมชอบต้นไม้เขียวไงเป็นทุนเดิม
แต่มันก็มีความเลื้อยของมันเป็นไม้เลื้อย
ใช่ครับเป็นไม้เลื้อย
อ่าชื่ออะไรนะขออีกที
แล้วก็ มันเป็นสกุลลาฟิโดฟอร่าครับชื่อแบคคาริไอ
อ่า แบ็คคาดิไอนะครับ
ใช่
นี่เฮ้ยมันมีความแปลกนะมันเหมือนมันก็เหมือนอีพิกเขียวบ้านๆเหมือนกันเนี่ยถ้ามองถ้าคนบอกไม่รู้ไม่รู้อ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่แต่ใบมันจะเป็นเขียวเข้ม
อ่ามาอันนี้อันดับสามอันดับสองแล้ว อันดับสองนะครับดึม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 นะครับ จะพาไปไหนนะครับ เอ๊ะมันเหมือนแบบมันเหมือนปล่อยทิ้งอ่ะ <laughs> อันนี้เหรอ
ใช่
อันนี้ชื่อพันธุ์อะไรครับ
ฟิโลเดนดอนแพทริเซียครับ
นี่นะครับแพทริเซียคือพอยิ่งใหญ่มันก็จะยิ่งแบบ
มันจะ
ใบใหญ่ใบยาวใช่ไหมครับ
ยาวใบยาวๆออกมาเป็นเหมือนเนคไท
อ่า
ใช่
นี่นะครับ ก็คือพี่ดีมก็เก็บไปเรื่อยเราขายไม้ถูกไม้กลางแล้วก็มาซื้อไม้แพงอะไร
ใช่ ก็ต่อยอดไปเรื่อย
ไอ้พวกนี้คือแพงไหม จากหนึ่งถึงสองสามมาเนี่ย
ๆไอตัวห้าแพงสุดครับที่พูดมาเนี่ย
ไอ้ตัวห้าแพงสุดไอ้ตัวห้าถ้าแบบเขาขายเป็นใบใบเท่าไหร่
ใช่ มันขายใบละสามหมื่นห้าครับ
ใบหนึ่งข้อหนึ่งเนี่ยคือสามหมื่นห้าอ่าสมมติต้นนี้
ใช่ นี่น่าจะประมาณสามพันห้ามั้งสี่พันห้า
อ่ะใบละ
คือ
สามพันถึงสี่พันห้าแล้วแต่
คือไม่ได้ไม่ไม่ตอนนี้ไม่ได้วัดเรื่องราคา
อ่าอ่า
วัดด้วยความชอบใช่แล้วแต่แล้วแต่เจ้า
อ่าอ่า แล้วแต่เจ้าแล้วแต่จังหวะตลาดอะไรเงี้ยครับ
นี่น่าจะต้นหนึ่งเดี๋ยวนี้น่าถูกลงครับน่าจะต้นหนึ่งสามพันห้าสี่พัน
อ่าแล้วไอ้นู้นนะไอ้นู้น
อันนู้นเป็นไม้ป่าไทยครับเจอง่ายที่ภาคใต้ตามมาเลเซียแบบลงไปมาเลเซียอะไรเงี้ย
อ่า อ่าแต่แกชอบรูปทรงของมัน
ใช่ประมาณหลักร้อยหลักพันอะไรเงี้ย
อ่ามา
ใช่
ถึงต้นสุดยอดมหากาพย์วันนี้นะครับ
อยู่ตรงโน้นเดี๋ยวผมนำไป
ได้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 เฮ้ยนี่คือทางเข้าเหรอเนี่ย นี่คือทางเข้าเหรอเนี่ย
ใช่ มันเข้าได้หลายทางครับ
นี่นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวพี่ดีมเขาจะตัดทิ้งนะครับ ก็เดี๋ยวยกขึ้นรถพี่เลย อันนี้ไม่ต้องสนใจมันไม่มีจัดการจัดลำดับอยู่แล้วอันนี้ โอ้โหบอนทรงบอนไซเขาก็มีนะครับ ก็แปลเป็นบ้านคนรักต้นไม้เหมือนกันนี่ว่าอ่านี่น้ำว้าค่อมพี่ดีมว่าลงอยู่นะครับ ก็มาขุดเองได้นะครับ
อันนี้ต้นอะไรอ้อยเออ
อ๋ออันนี้เหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
อันนี้อ้อยอ้อยด่างนะครับ อ่า นี่นะครับ
ไอ้อันดับหนึ่งตอนนี้น่าจะต้นนี้ครับ
นี่อันดับหนึ่ง
ใช่
ตอนนี้ต้นนี้เพิ่งมาเลยไหมเนี่ย
คือ กำลังเห่อใช่กำลังเห่อ
เพิ่งมานะครับ อันนี้คือ
เป็น จินนี่ด่างขาวครับ
อ่าจินนี่ด่างขาวตอนนี้ก็ยังโหดอยู่นะ ราคายังโหดอยู่
ใช่
นี่ซื้อเพราะชอบแน่นอน
ใช่ครับก็หวังกับมันอยู่เหมือนกัน <laughs> ใช่ใช่
ว่ามันจะขึ้น แต่ก็ปกติมันก็จะตามตลาดเนอะ
ตามราคาครับ
พอสัก พอสักแป๊บหนึ่งถ้าแบบคนมันเริ่มมีเยอะ ราคามันก็จะลงมาเรื่อยๆนะ เพราะว่ามันก็จะมีหลายเจ้าเพาะได้
ใช่ใช่ก็เหมือนแบบว่าถ้ามีก่อนก็โกยก่อนอย่างเงี้ยมั้ง
ใช่ใช่ใช่ จำไว้นะครับ มีก่อนโกยก่อน แต่ก็ต้องดูตลาดด้วยไม่ใช่แบบ
ไม่ใช่หลับหูหลับตาซื้อนะ
เออในในใจเราคิดเออบางครั้งในใจเราคิด
บางคนมันซ้ำเออ
โอ๊ยมีก่อนโกยก่อน แต่สุดท้ายแบบ
ใช่ใช่บางทีมันไม่ได้เป็นเหมือนที่เราหวังไว้
เออ บางครั้งก็จะมีแบบเจ้าใหญ่เขาอาจจะซุกไว้อยู่
ใช่ใช่
อะไรเงี้ยเขาเพาะไว้อยู่เยอะก็อาจจะเป็นไปได้
ครับ
อันนี้ลงลงใหม่ของพี่ดีม
ลงใหม่ครับ
นี่นะครับ พี่ดีมก็จะมีคือฝั่งนี้เป็นฝั่งบอนเหรอ เกี่ยวไหม
บอนอยู่ฝั่งนู้นครับเดี๋ยวค่อยเดินไป
อ่า โอเค โอเค เฮ้ย โอ้โห เสาอันนี้ โคตรคลาสสิกอะดูดิ นี่นะครับ
ใช้คือ
อันนี้ฝีมือคุณพ่อ
พวกไม้ ใช่ไอเดีย
คุณพ่อมีความเป็นช่างๆอยู่อะไรเงี้ยเหรอ นี่ อันนี้ก็เป็นม้าลาย ม้าลายด่างนะครับ และอันเนี้ยอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือมะละกอเลื้อยครับ
อ่า
เวเดตัม
แกก็มีเยอะนะครับ บอกไว้ก่อนเลย
มีน้อยครับไม่ค่อยมีเลย
เฮ้ย มีน้อยแต่มีหลายอย่างนะ อะไรอย่างนี้
อย่างละต้นสองต้น
นี่นะครับ เป็นสายบอนของพี่ดีมเขานะครับ พี่ดีมบอกว่าที่นี่ก็จะเอามาอย่างละต้นสองต้นนะครับ แต่ก็จะมีที่บ้านที่
ใช่ใช่ที่นู่นอีกที่หนึ่ง
ที่นู่นคือแบบลำลูกกาปทุมต่างหรือว่าต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ ที่ต่างจังหวัดก็มี
อ่าอ่าอันนั้นคือมีเป็นแปลงๆเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย โอ้โห อย่างโหดอะแล้วอันนั้นที่นั่นใครดูอะครับ
ก็มีคนดูที่นั่นนะ
อ่า แต่เราเรียนที่นี่
ใช่
อันนี้ดีมเรียนอ่า ปีสามที่ไหน เอ แบค
ไอแบกครับ
อ่า ก็อยู่ใกล้ๆนี้ไม่ไกลมาก
ใช่
อ่า นี่นะครับ ก็เอามาอย่างละต้นสองต้นนะครับ
ใช่
ใครชอบต้นไหนก็
เอามาเด็ดๆเอา
อ่า ทักสะกิดดีมได้นะครับ ถ้าใครอยากเจ็บ ใครอยาก ใครอยากหาอะไรอร่อยอร่อยก็ สายบอนเนี่ย พี่ดีมชอบต้นไหน ตระกูลบอนเนี่ย
บอน
เออ ที่แบบว่า เฮ้ย มีเสน่ห์ว่ะพี่ผมชอบต้นนี้สุดว่ะ พี่ดีมชอบต้นไหน
ชอบชอบ
ไม้เขียวอีกวะเนี่ยไม้เขียวอีกวะเนี่ย
ใช่ผมชอบไม้เขียวชอบ ชอบเนี่ยแหละชอบฟาโลแมสมั้ง
อ่าเพราะมันเขียวๆลายชัดอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะ แต่มันเด่นสุดในบอลแล้วผมว่าคือ
เออเนี่ยบอนนี่มันก็จะดูรวมเป็นแบบเออบอลบอลตึงๆแต่อันนี้มันแบบ
มันจะตึงๆใช่แต่ว่านี่มันมันงุ้มใช่
งุ้มๆกระดูกชัดๆนะครับ นี่ มีเทคนิคการใส่ปุ๋ยใส่อะไรไหม
ผมไม่เคยใส่ปุ๋ยเลย
ออฟโมยโค้ดอะไรอย่างงี้ก็ไม่ใส่เหรอ
ใส่แต่ปุ๋ยคอกครับใส่แค่ตอนที่ปลูกรอบแรก
คุกกาคุกกาอะไร
ทุกกับดินใบก้ามปูครับ
ดินใบก้ามปูปุ๋ยคอกแค่นั้น
ใช่
แล้วก็อยู่ยาวเลยก็ไม่ใส่อะไรแล้ว
ใช่ ไม่เป็นไรก็แบบทิ้งไว้ปีนึง
และไอ้พวกนั้นนะพวกไม้อวบน้ำอะ
อ๋อเหมือนกันเลยครับ
ไม้อวบน้ำก็เหมือนกันไม่ใส่อะไรใส่ปุ๋ยคอก
ใช่ ใช่แล้วก็ เพิ่มหินภูเขาไฟไปหน่อย
อ่า
ยังไม่ทิ้งครับยังเลี้ยงอยู่เป็นอย่างนี้เอง
เพราะว่ามันก็ได้เรื่อยๆอันนี้มันแบบ
ใช่
อันนี้มันสายแบบยาวๆกินเรื่อยๆใช่ไหมครับอ่า
ใช่ใช่ใช่ ไม่ ไม่ฉาบสวยเหมือนตอนพวกไม้ใบ
ไม่ อ่า นี่นะครับดูไว้นะครับ ก็ถ้าใครชอบมันก็ต้องเลือกนะว่าเราชอบทางไหนเนอะ
กลุ่มลูกค้ามีหลายกลุ่มครับบางคนก็อินพวกนี้ก็มาซื้อไอ้พวกนี้เรา
อ่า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 แต่พอแบบ
ใช่
ถ้าเราทั้งชอบด้วยทั้งแบบอยากขายด้วยถ้ามันมีหลายอย่างมันก็จะดีนะ
ใช่ครับ
พี่ว่ามันแบบเรามีทั้งแบบนี้ด้วยมีไม้ใบด้วยมีบอนด้วยมี
เหมือนแบบอันนึง
กระจายความเสี่ยงอะไรเงี้ยนะ
อันนึงมัน drop ไปอีกอันก็ยังได้อยู่
อ่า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 
ก็ เรื่อยๆครับ
อ่าก็นี่นะครับอาณาจักรของพี่ดีมนะครับ นี่นะครับวันนี้เรามาช้อปปิ้ง น้องดีมกันหลายต้นเลยนี่
ใช่
ช้อปปิ้งชื่อว่าต้นบอนเลมอนโคโล
โคโลเลมอน
คาเซียอาเลมอนนั่นเอง คือผมชอบพันธุ์นี้เพราะว่ามันเป็นต้นแรกที่ผมเล่นบอน แล้วผมจะเอาต้นนี้ไปปลูกที่แคมป์ให้มันเป็นแบบธารน้ำไหลอะไรเงี้ยเออเนี่ย ก็เลย ซื้อน้องไป แล้วเดี๋ยวน้องอ่ะจะแถมตัวนี้ให้เรา
อ้าวจริงเหรอ
หนึ่งกระถางเออดีแม่งใจดีมากเลยอ่ะโอ้ย
เฮ้ย ใจดีจังเลยน้องดีม
ใจเย็น
เป็นน้องที่น่ารักมากเลย
ดูหน้าด้วยนะ
ใจเย็นครับใจเย็น